เธออย่าเพิ่งด่วนสรุปได้ไหมที่เธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้มันจะไวไปไหมถ้าเธอจะด่วนตัดสินใจหากใจเรายังตรงกันฉันไม่อยากให้เธอฝืนหัวใจที่ที่ผ่านมามันไม่มีความหมายทั้งที่ฉันพยายามแทบตายสุดท้ายวันนี้ฉันต้องยอมรับว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้จริงๆ
เป็นไปไม่ได้
จะเป็นไปได้หรือไม่ได้เธอก็มีสิทธิ์เลือกเองฉันคงไม่สามารถบอกเธอได้เหมือนตอนที่เลือกเพลงเป็นเรื่องปกติของคนที่เผลอใจมักจะถูกพันธนาการด้วยเชือกเพนถึงจุดนี้ไม่มีใครโอเคบทสรุปคือเธอเป็นคนเชือดเองแล้วเธอก็เป็นคนเลือกเองทั้งที่ความเป็นไปได้เป็นแค่เส้นบางๆใกล้ความจริงมันขึ้นอยู่กับเธอฉันทราบดีรบกวนเธอช่วยใช้หัวใจพิจารณาให้ดีใจความสำคัญมีแค่เราสองคนเธอควรแยกแยะให้คลีน
ให้คลีน
เพราะคนที่แอบหวังต้องเสียความรู้สึกให้ฟรี
ใช่ต้องเสียความรู้สึกให้ฟรีรักฉันใช่ไหมช่วยบอกที
ทั้งที่ทุ่มเททุกอย่างแต่เรากลับไปคนละทางมันเลยไม่แปลกที่คนพยายามรู้สึกทรมานเธอคงจะรำคาญฉันรับประกันแน่นอนฉันคงทุกข์กว่าไม่น่าเอาใจไปเดิมพันเลยเป็นเหตุให้ถูกความผิดหวังกัดกินถึงเวลาต้องปล่อยวางสักที
ใช่ถึงเวลาต้องปล่อยวางสักที
เธออย่าเพิ่งด่วนสรุปได้ไหมที่เธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้มันจะไวไปไหมถ้าเธอจะด่วนตัดสินใจหากใจเรายังตรงกันฉันไม่อยากให้เธอฝืนหัวใจที่ที่ผ่านมามันไม่มีความหมายทั้งที่ฉันพยายามแทบตายสุดท้ายวันนี้ฉันต้องยอมรับว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้จริงๆฉันเข้าใจเธอมีเหตุผลที่ยอมแพ้แต่เธอก็ไม่ควรเข้ามาให้ความหวังตั้งแต่แรกถ้าไม่มั่นใจเธอจำคำพูดเธอได้ไหมก่อนเราจะแยกย้ายฉันทำเธอเสียเวลามากใช่ไหมเธอทำถูกแล้วที่จะไปห้อง ได้โปรดเธออย่าเพิ่งด่วนสรุปได้ไหมที่เธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้ มันจะเร็วไปไหมถ้าเธอจะด่วนตัดสินใจหากใจเรายังตรงกันฉันไม่อยากให้เธอฝืนหัวใจ หรือที่ผ่านมามันไม่มีความหมายทั้งที่ฉันพยายามแทบตายสุดท้ายวันนี้ฉันต้องยอมรับว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้จริงๆเป็นไปไม่ได้เลย